สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่หญิงก็มีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับพุ่มไม้ในเซิร์ฟ beta ว่ามีพุ่มไหนเพิ่มเข้ามาและพุ่มไหนลดไปชมกันเลยจ้า มาในส่วนพุ่มแรกนะคะ L ขวานะคะ จะไม่เพิ่มเข้ามานะคะ แต่ว่าจะตัดออกตรงหัวตัว L ตรงนี้เดี๋ยวพี่หญิงจะวงกลมให้ดูนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงหัวตัว L ตรงนี้เลยนะคะ ที่พี่หญิงได้วงกลมเป็นสีเหลืองไว้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ปรับเท่านั้นยังไม่พอมาลงมาเลนล่างนะคะ ก็ยังมีเพิ่มเข้ามาอีก ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีการลบพุ่มไม้ออกไปและเปลี่ยนตำแหน่งทิศทางของพุ่มไม้ด้วยนะคะที่พี่หญิงวงกลมเป็นสีเหลืองนะคะ คือพุ่มที่ลบออกส่วนวงกลมสีแดงนะคะ คือพุ่มไม้ที่เพิ่มเข้ามา มาในส่วนพุ่มไม้ L ขวานะคะ ตรงหัวตัว L ก็จะทำการลบพุ่มไม้ออกเหมือนกันค่ะตรงนี้เลยตรงที่พี่หญิงวงกลมให้ มาในส่วนด้านบนนะคะ จะมีการเพิ่มพุ่มไม้เข้ามา2พุ่มดูสิเดี๋ยวพี่หญิงจะวงให้ดูว่าเพิ่มพุ่มไหนบ้างมาดูกันเลยเดี๋ยวจะงง และนี่ก็จะเป็นพุ่มไม้ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีเป็น2พุ่มแบบนี้เลย อยู่ที่บริเวณหน้า Dark Slayer แค่นั้นยังไม่พอนะคะ มีการปรับพุ่มไม้หน้ามังกรเล็กเดี๋ยวพี่หญิงจะพามาดูนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าพุ่มไม้นะคะมีการห่างกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้ายังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปเทียบช็อตต่อช็อตว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง มาเทียบกันให้ดูชัดๆเลยนะคะ ว่าฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นพุ่มไม้ของฝั่งเซิร์ฟไทยส่วนฝั่งขวามือนะคะ จะเป็นพุ่มไม้ของฝั่งเซิร์ฟ beta จะเห็นได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน แต่ว่าอันนี้พี่หญิงจะไม่วงให้แล้วนะ อันนี้คือสังเกตปุ๊บทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะและนี่ก็จะเป็นหน้าเลนมังกรนะคะ จะเห็นพุ่มไม้ได้เลยว่าเพิ่มมา2พุ่มนะคะ แต่อันนี้พี่หญิงจะวงกลมให้เดี๋ยวทุกคนไม่ทันสังเกตนะคะดูเลย ก็จะมีการลบพุ่มไม้นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มพุ่มไม้ตรงใหม่โอเคนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นพุ่ม L ซ้ายนะจ๊ะเห็นอะไรไหมเอ่ยหัวตัว L หายไปแต่ว่านี้พี่หญิงไม่วงนะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่ว่าตรงไหนมันหายไปนะจ๊ะ มาในส่วนพุ่มไม้หน้า Dark Slayer นะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะวงกลมให้ดูเลยว่าตรงไหนมันเพิ่มขึ้นมาบ้างเพื่อนๆอาจจะไม่ทันสังเกต ก็จะเป็น2พุ่มนี้เลยนะคะ ที่เพิ่มเข้ามา มาในส่วนหน้ามังกรเล็กนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ การเพิ่มพุ่มไม้ แล้วเพื่อนๆเรามีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ